สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้พบกันใน อี พี สอง นะครับที่ บ้านป๋าอาร์ตนะครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมมากันที่ อี พี สอง เนี่ยเพื่อที่จะมา ดูเรื่องของการสร้างบ้านหลังจากที่ อี พี ที่แล้วผมได้เกริ่นนำไปแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างบ้านที่อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับวันนี้นะฮะวันนี้ก็คือการ เอ่อเขาเรียกว่าพิธียกเสาเอกเสาโทนะครับทำกันแบบเรียบง่ายพวกผมทุกคนวันนี้มาที่นี่เพื่อที่จะมาทำพิธียกเสาเอกเสาโทนะครับแล้วก็หลังจากวันนี้ไปแล้วเนี่ยนะฮะช่างเขาก็จะลุยงานเต็มที่นะครับเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมเข้าไปดูข้างในนะครับแต่ว่าตอนนี้ช่างเขากำลังเตรียมเสาเสือวางกันเอาไว้อยู่แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งเนี่ยเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะเข้าไปถึงตรงจุดนั้นนะครับที่เขาจะมีการ ขึ้นเสาเอกเสาโทนะครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะเข้าไปทำพิธีนะครับเป็นพิธีแบบบ้านๆเรียบๆง่ายๆนะครับไม่ได้ว่า ถูกต้องทั้งหมดหรือว่าผิดหรือไงอันนี้เราก็ ไม่ต้องไปพูดถึงนะเอาเป็นว่าเราทำตามขั้นตอนตามพิธีที่ควรจะเป็นนะครับเพื่อเอาฤกษ์เอาชัยนะครับให้บ้านเนี่ยได้ดำเนินการสร้าง ต่อไปนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับตอนนี้ช่างกำลังเตรียมที่จะวางอุปกรณ์นะครับแล้วเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับเรียบร้อยแล้วเราก็จะเข้าไปทำอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วนะครับเก้าโมงเก้านาที เสาเอกจะเริ่มตั้งขึ้นแล้วนะครับ
อ้าว ได้ยัง
โอเคพร้อม
ยังอีกสองนาที สองนาที
อ้าวเสาโทเริ่มแล้วครับ เย้ โอ้เฮ้หุยเออเฮ้
อืม จบแล
เฮ้
ว คุณ
เป็นว่าเสร็จแล้วนะครับสำหรับเสาเอกเสาโทหลังจากนี้ช่างเขาก็จะลุยสร้างบ้านเลยนะครับอีกอาทิตย์หนึ่งก็เสร็จเรียบร้อยครับบ้าน
กันจังหวัด ร้อย
นะฮะ
วันซื้อแล้วก็ผมจะได้ อันนั้นไปเลยเพราะว่าไม้มงคลไงจ้า
รากฐานมั่นคง
เงินทองอ่ะให้มันอยู่ในบ้านเลยไม่ให้ออกไปไหน
ทรัพย์สินมั่นคง อะไรนี่
เจริญก้าวหน้า
เจริญก้าวหน้าครับเอาไปวางที่เสาเอกเนาะ อืมเอาลงไป เนาะ
อ่ะช่วยกันวาง
ไม่เป็นไรวางได้ วางลงไปแล้ว
นั่นเลย
แล้วเหรียญที่เตรียมมา เอาดอกไม้มาโรย
เอาเหลืออยู่ หนึ่งอะไรถึงว่ามีเลย นี่เลย แล้วก็ ต้นกล้วยอ้อยเดี๋ยว ไปประตูด้วยนะ
กราบมาไม่ขยะ
อ๋อเงินทอง
ต่อไปเป็นเพชรทอง
นาค อุ้ยมีเพชรด้วยเพชรด้วยค่ะลงทั้งกระปุกเลยไหม
รวย วางไว้อย่างนั้นไม่ต้องออก
ว้าว เอาไว้อย่างนี้เลยก็ได้ไหม
เขาให้โรย
โรยเหรอ
เลยเหรอ
อ่ะ เอาวางไว้เลยก็
ป๊าบอ้าว
โอ้ย ความ
ความจะ
ความมาไม่สวย
เอ
เอาเหรียญใส่ไปอย่างละสองสามเหรียญก็ได้ อันนี้ดอกไม้ก็โรยไป
แต่คนที่หลวงพ่อให้มาก็สร้างถูกเลยนะเนี่ย
อืมรวยรวย
ลง ใบคูณใบคูณ
ใบคูณ
เงินเพิ่มคูณ
อ่าแล้วก็พรมมาทุกคนตรงนี้เนี่ย
ทวีคูณ รดน้ำมนต์ด้วย
ไปคูณเฮงเฮงร่ำรวยสุขขีสุขภาพโชคลาภและบารมีเพิ่มชู
อืม ขอให้เงินทองเพิ่มพูนร้อยเท่าพันเท่า รวยจะได้เอาเงินไปทำบุญสร้างบุญสร้างกุศล เออ
ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ
สาธุสาธุ อืมเออ สายใส่แล้วดอกไม้ใส่แล้วเดี๋ยวก็ไปตรงนี้ต่อ เออ
ไปเสาโน้น
เรียบร้อย
อ่ะอย่างเงี้ยโรยเองได้เลย อย่างนี้แตก นอนไปเอาเงินมาใส่เดี๋ยวเดี๋ยวหยิบให้หยิบให้ลำบาก อันนี้อ่ะ เงิน
เดี๋ยวก็เอาเหรียญเนี่ยโยนรอบที่ดินด้วย
อ่ะ
รอบ
เดี๋ยวน้ำมนต์หนูไม่ต้องผมว่าลำบาก
อืม
รวยรวยรวยแล้วมีความสุขเจริญรุ่งเรืองโชคลาภบารมีโรคภัยไข้เจ็บไม่ก้าวก่าย พี่แฟนจ๋า อ๋อหนูจะเด็ดใบคูณสามใบนะ
เอาใบคูณใส่ไว้อ่ะ
ใช่
ก็บอกอ่ะ
ปะ
พิธีหนู
ปะเนี่ยเธอต้นเสาเอกด้วย
ค่ะ
น้ำอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราโรยเดี๋ยวโรย
ตรงตรงนี้ด้วย
ใช่เดี๋ยวเราจะพรมโรยตลอดเลยอันนั้นคือเสร็จของเราละ
โอเค เรียบร้อย
เป็นว่าวันนี้นะครับพิธีลงเสาเอกเสาโทแบบเรียบง่ายนะครับก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ไปช่างเขาก็จะลุยงานเต็มที่นะครับคาดว่าประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือน บ้านก็น่าจะเสร็จนะครับและหลังจากนี้ไปแต่ละคลิปแต่ละคลิปผมจะ มารายงานให้ทราบความคืบหน้าเป็นระยะระยะนะครับนี่ครับบ้านแห่งความสุขบ้านทรายทองนะอันนี้ตั้งตั้งชื่อไปเล่นๆบ้านทรายทองนะครับแต่ว่า อ่ะเดี๋ยวไว้ค่อยว่ากันอีกทีนะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่สอง อี พี สองนะครับ ช่วงนี้บ้านป๋าอาร์ตก็ลากันไปก่อนแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะค่อยๆรายงานให้ทราบต่อๆไปเป็นระยะระยะนะครับวันนี้นะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมช่องบ้านป๋าอาร์ตนะครับก็อย่าลืมนะครับ กด subscribe กดติดตาม ช่องให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้ลากันแล้วนะครับพบกันคราวหน้าสวัสดีครับ